ช่าง และอาชีพต่างๆ Handyman Handyman ช่างซ่อมได้หลายอย่างหรือสารพัดซ่อม Locksmith Locksmith ช่างทำกุญแจ Electrician Electrician ช่างไฟฟ้า Carpenter Carpenter ช่างไม้ Plumber Plumber ช่างประปา House painter House painter ช่างทาสี อันนี้ในกรณีทาสีบ้านนะครับ Gardener Gardener คนสวน Exterminator Exterminator พนักงานกำจัดสัตว์หรือฆ่าสัตว์ที่มารบกวน Chimney sweep Chimney sweep ช่างกวาดปล่องไฟ อันนี้จะเป็นอาชีพที่น่าจะเป็นต่างประเทศนะครับ บ้านเราไม่น่าจะมี Appliance repair person อันนี้อ่านว่า appliance นะครับ อย่าอ่านว่า apply นะครับ Appliance repair person ช่างซ่อมเครื่องมือ ที วี repair person ที วี repair person ช่างซ่อมทีวี Ferryman Ferryman คนแจวเรือจ้าง Jeweler Jeweler อันนี้อย่าอ่านว่า jeweler นะครับ ไม่ใช่อ่านเต็มคำ อ่านว่า jeweler พ่อค้าเพชรพลอย Cameraman Cameraman ช่างถ่ายภาพยนตร์ Stationery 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 คนขายเครื่องเขียน Pawn broker Pawn broker คนรับจำนำ Florist Florist คนขายดอกไม้ Surveyor Surveyor ช่างรังวัดหรือช่างสำรวจ Dyer Dyer ช่างย้อมผ้า Compositor Compositor ช่างเรียงพิมพ์ Soldier Soldier ทหารบก อันนี้จะหมายถึงทหารบก Airman Airman ทหารอากาศ Comedian Comedian นักแสดงตลกชาย Clown Clown ตัวตลก Comedian Comedian นักแสดงตลกหญิง อันนี้จะออกเสียงคล้ายๆกับนักนักแสดงตลกชาย แต่ว่าจะมีความต่างตรงคำหลังนะครับ จะอ่านว่า comedian Solicitor Solicitor Lawyer Lawyer คำแรกจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ส่วน lawyer นี่หมายถึงทนายความ Playwright Playwright นักแต่งบทละคร Pilot Pilot นักบิน Conductor Conductor คนควบคุมวงดนตรี หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือกระเป๋ารถเมล์นะครับ กระเป๋ารถเมล์ที่มีกระบอกเก็บตังค์นะครับ Midwife Midwife หมอตำแย หรือผู้ช่วยทำคลอด Poulterer Poulterer พ่อค้าสัตว์ปีก Haberdasher Haberdasher พ่อค้าเครื่องแต่งกาย หรืออพวกเครื่องเย็บปักถักร้อยอะไรพวกนี้นะครับ Plasterer Plasterer ช่างปูน Brick layer Brick layer ช่างก่ออิฐฉาบปูนหรือก่ออิฐถือปูน Grocer grocer คนขายของชำ Green grocer green grocer คนขายผลไม้สด Book binder book binder ช่างทำปกหนังสือ Turner turner ช่างกลึง Watchman watchman ยามนะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็น security man อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่า watchman นี่ก็คือยาม ยามสมัยก่อน Charwoman charwoman หญิงรับจ้างทำความสะอาดบ้าน Tanner tanner คนฟอกหนัง สำเนียงอังกฤษนะครับ จะออกว่า veterinarian veterinarian แต่ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า veterinarian veterinarian สัตวแพทย์ Obstetrician obstetrician สูติแพทย์ ก็ยังมีอีกหลายอาชีพนะครับ เอาไว้ลงในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ แล้วก็นักเรียน นักเรียนนักศึกษาอะไรก็ลองเปิดฟังดูนะครับ เป็นการเรียนรู้ศัพท์ในภาษาอังกฤษ ขอบคุณมากครับ